สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอัมพรพาเจริญมีรถมากมายหลายคันมานำเสนอครับ ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ ยันม่าแมนยู ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทครับ 435,000 บาทนะ ยังต่อรองได้ครับ มีผ่านหน้าผ่านหลังให้ครับ ตัวถัดมาครับ39 แรงครับ ยันม่า 39 แรงตัวนี้สภาพก็สวยครับ ตัวนี้ราคา 265,000 บาทนะ 265,000 บาท มีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังให้ครับ ถัดมาครับเป็น L5018 ครับ L5018 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย ตัวนี้เอาไป 495,000 บาทครับ ครับสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่คือปั๊มบางจากครับ ผมรีวิวที่ปั๊มบางจากนะครับ ครับ สาขาที่ 2 ครับนะครับ ข้างหน้าก็มีอีกหลายคันครับ ที่นี่มีมากให้เลือกมากกว่า 40 กว่าคันนะครับ ถัดมาครับ ถัดมาเป็นยันม่า 49 แรงครับ ยันม่า 49 แรงราคา 355,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็น 4018 คูบูต้านะครับ 4018 คูบูต้า อันนี้เอาไป 395,000 บาทครับ 395,000 บาทนะครับยันม่าตัวนี้รีวิวเมื่อกี้นะครับนะ 355,000 บาทครับคันนี้ครับ ถัดมาครับ ถัดมาเป็นยันม่า 49 แรงครับ ตัวนี้ยันม่า 49 แรงเอาไป 355,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับนะ ยางใหม่เลยครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่ ยางหลังก็สวยดีครับ ครับ 355,000 บาทครับ ถัดมา รถมุ่นครับ B2140 ตัวนี้มีโครงกันอ้อยให้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ ถ้าเอาโรตารี่ใหม่ครับ ก็เอาไป 195,000 บาทครับ 195,000 บาท อันนี้ไม่เยอะนะครับ ไม่760 ชั่วโมงนะครับ ถัดมาก็เป็น B2140 ครับ 2140 นี่ก็ ตัวนี้เอาไป 175,000 บาทพอครับ 175,000 บาทนะ ถัดมาครับ เป็นยันม่าแมนยูที่นี่ยันม่าจะเยอะครับ ราคา 455,000 บาทครับ ใบมีดดันดินหน้าใหม่เลยนะตัวนี้ครับ สภาพสวยเลยครับ โดยรวม สภาพสวยมากครับ ยางงงเลยครับ กระทะเดิมๆนะครับ ตัวนี้ครับ สะดือก็ไม่มีรอยปั่นเลยนะครับนะ 455,000 บาทครับคันนี้ครับ มาเดินดูรอบๆคันครับ สภาพสวยเลย ครับ ตัวนี้สีสันเดิมหมดครับ ใบมีดดันดินหน้าใหม่เช่นเดียวกันครับ ครับ ถัดมาครับเป็น L 5018 ครับ ตัวนี้ L 5018 นะ ตัวนี้เอาไป 495,000 บาทครับ 495,000 บาทยังต่อรองได้นะ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกมีค่าแนะนำ5,000 บาทเช่นเคยครับ ถัดมาครับคันนี้เป็นยันมา39 แรงครับ ตัวนี้เอาไป 265,000 บาท จาก 295,000 บาทนะ เอาไป 265,000 บาทพอครับ ครับ ถัดมาเป็นยันมาเป็นคูโบต้า 45 แรง รุ่น DI ยางหน้าใหม่ยางหลังสวยเลยครับ ตัวนี้เอาไป 265,000 บาทพอครับ 265,000 บาทนะ มาดูตัวนี้กันต่อครับ L4018 ครับ ตัวนี้สวยเลยครับ สภาพเดิมๆ สวยๆเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ ครับ สวยเลยครับคันนี้ครับ ดูไมค์ครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่แบตมา ไมค์ไม่น่าจะเกิน 400 ชั่วโมงครับคันนี้ครับ สวยมาก ทางนี้เป็น <coughs> M7040 นะครับ M7040 ตัวนี้ราคา 585,000 บาท